สโบโรบอทคำนวณสถิติบอลด้วยระบบ เอ ไอ แม่นยำปลอดภัยไม่ต้องนั่งเฝ้า แอดไลน์ได้ที่ แอท สโบโรบอท หรือศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้ ถ้าสมัครแล้วนะครับบอกว่ามาจากชายผู้บ้าคลั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ โรนัลโดกระทุ้งทุบสถิติโซชาวารานเดี้ยงสาม ห้าประเด็นแมนยูฮึดแบ่งแต้มอตาลันต้าแบบเสียวหัวดาก โอ้ยนิดเดียวพอไปพี่น้องคริสเตียโนโรนัลโดนะครับดาวเตะชาวโปรตุเกสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยิ้มไม่หุบหลังซัดสองประตู ช่วยให้ปีศาจแดงรอดตายหวุดหวิดในเกมบุกเสมอกับอตาลันต้าในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาพร้อมกระตุ้นทีมต้องพัฒนาต่อไป ถือเป็นเกมที่แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต้องลุ้นระทึกใจหายไม่ทั่วท้องอีกตามเคย เมื่อโอเลกุนนาร์โซชาพกความมั่นใจพาทีมบุกต่อกรกับอตาลันตาแต่ก็เกือบเสียท่าให้กับเจ้าบ้าน หากไม่ได้ความเก่งกาจผิดมนุษย์มนาของคริสเตียโนโรนัลโดที่ช่วยแบกทีมเอาไว้อีกตามเคยจนหลังแทบหักนะครับ ด้วยการซัดประตูคนเดียวสองลูก และตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับ เรียกได้ว่าเฮียโดกลับมาแล้ว ฉะนั้นแล้วนะครับมันจึงเป็นอีกหนึ่งแต้มอล้ำค่าของปีศาจแดงและทำให้จานปิโรกาสเปโรนี่ต้องช้ำใจเป็นซ้ำสองนะครับ แต่ไม่ว่ายังไงผลเสมอกับอตาลันตาของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีเรื่องที่จะแสดงเห็นทั้งแง่บวกและแง่ลบดังนี้ใน ห้า ประเด็นร้อนแรงหลังเกมนะครับ โอ้ยเฮียโดเอาหูดากมาให้ผมหอนเลยครับ เริ่มต้นที่ประเด็นที่หนึ่งอย่าเสียเวลาหลังตัวปอบบาเลย มึงเชื่อกูเหอะ มันบ่มีใจแล้วพ่อแม่พี่น้อง ปอบานะครับพึ่งก่อคดีโดนใบแดงจนติดโทษแบนถึงสามเกมในพรีเมียร์ลีกจากผลงานชิ้นโบดำในแมตช์แดงเดือดจากจังหวะเสียบสกัดใส่นาบีเกต้าสองขานะครับ มึงตั้งใจมันมาบอกปอด ด้วยเหตุผลนี้นะครับสตาร์ผิวสีจึงได้ลงเล่นกับแอตแลนตาเนื่องจากเขาจะหมดสิทธิ์ช่วยทีมในนัดต่อไปในเกมพรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นดาร์บี้แมตช์ต้อนรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันเสาร์นี้อีกนะครับรู้ทั้งรู้ว่าจะเจอแมนซิตี้แต่มันก็ยังเสียบโดนใบแดง แต่ความพยายามฝืนครองบอลนานหลายจังหวะของปอบบาทั้งทั้งที่ครอบครองบอลไม่เหนียวแน่นสักเท่าไหร่มันก็ไม่เป็นผลดีต่อทีมเลย จากอุปนิสัยดังกล่าวก็เกือบที่จะทำให้ทีมเสียประตูอีกนะฮะเนื่องจากเน้นครอบครองบอลหน้ากรอบเขตโทษของตัวเองนานจนเกินไปจนโดนปั๊มนะฮะแต่ที่ดีคริสเตียโนโรนัลโดทวงคืนประตูเป็นหนึ่งหนึ่งก่อนที่จะจบครึ่งแรกจนในที่สุดปอบาก็โดนเปลี่ยนตัวออกในครึ่งหลังนะครับโอ้ยจะเป็นมึงเลี่ยงเลี่ยงจะลูกมึงไงจะเป็นมึงขากเนาะบอกปอบถึงขนาดนี้นะครับมันกินเวลามานานพอสมควรแล้วที่จะบอกว่านักเตะอย่างปอบาไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะครับพวกสูเห็นมันสั่งยังไงแมนยูอยู่บ่สั่งแต่ปัญหาบอกปอบ แล้วก็ไม่คุ้มค่าตัวเลยนะฮะทั้งทั้งที่ทีมอุตสาห์เนี่ยไปทุ่มเงินก้อนโตดึงมันกลับมามาจากยูเวนตุสนะครับมึงก็ยังเฮ็ดจังซี่ เอาเป็นว่าแฟนบอลปีศาจแดงนะครับคงไม่เสียใจหรอกนะฮะถ้าหากว่าจะตีอกชกตัวกันนะฮะว่าหากสุดท้ายแล้วเนี่ยมิดฟิลด์แชมป์โลกหลายร้อยล้านทรงผมเนี่ยจะไม่ต่อสัญญากับสโมสรให้มันไปโหลดเพราะว่าพี่น้องและย้ายออกไปแบบไม่มีค่าตัวอีกรอบนะครับโอ้ยมึงจะแม่นมึงเห็ดคักแล้วบอกปอบ ประเด็นที่สอง ดูวานซาปาต้าหลอกหลอนแผงหลังแมนยูไม่น่าแปลกใจเลยที่กองหน้าทีมชาติโคลอมเบียนับเป็นกองหน้าตัวความหวังของอตาลันตาจากเกมแรกที่สนของทีมต่อกองยานจานปีโรกาสปิโรนีใส่ชื่อของเขาเอาไว้ข้างสนามเนื่องจากยังไม่ฟิตเต็มร้อยและส่งลงเล่นในช่วงต้นครึ่งหลังนะครับด้วยสถานการณ์ที่ถูกบังคับหลังจากแมนเชสเตอร์ตีขดักเล่นมาเป็น สองหนึ่ง สำหรับในนัดที่สองนะครับหัวหอกลาตินอเมริกาได้ออกสตาร์ทแปนตัวเจงและเขาก็แสดงให้เห็นถึงความรวดเร็วบวกกับความแข็งแกร่งตลอดจนทักษะซึ่งสร้างปัญหากับแผงหลังแมนเชสเตอร์ได้หลายครั้งในจังหวะได้บอลตะลุยขึ้นหน้าจวบจนต้นครึ่งหลังนะฮะซาปาต้าโชว์ทีเด็ดตามเคยโดยตามไปเกี่ยวบอลควบหนีการเสียบสไลด์ของแฮร์รี่ แม็กไกวร์เข้าไปเช็คบิลเม็ดที่สองให้กับเจ้าบ้านนำจนได้ยิ่งไปกว่านั้นนะครับช่วงท้ายเกมดาวยิงในวัยสามสิบปียังได้กระทุ้งอย่างถนัดถนีจนน่าจะเป็นเม็ดที่สามของเจ้าบ้านอีกด้วยแต่ถ้าว่าหากเป็นดาบิดทีอาร์ซึ่งทำเสียประตูแรกจะพุ่งปัดไปไม่ทันนะครับ ประเด็นที่สามราฟาเอล วารานเดี้ยงซ้ำทำให้แมนซิตี้ยิ้มกว้าง หายเจ็บกลับมาบูในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดบุกเยือนสเปอร์ได้สำเร็จและเป็นเหตุให้โอเล กุนนาร์ โซชาปรับมาการเล่นมาเป็นระบบหลังสามเนื่องจากแผงแบ็กโฟร์มีรูรั่วมาโดยตลอด เสียประตูเป็นเข่งเลยนะครับกระทั่งถูกลิเวอร์พูลถล่มเละเทะถึง ห้าศูนย์ ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดและในที่สุดระบบกองหลังสามคนก็สร้างความแฮปปี้กับสาวกปีศาจแดงต่อเนื่องเนื่องจากเกมรับของทีมแข็งแกร่งขึ้นอย่างผิดหูผิดตากระทั่งเกเดียทองส่งบอลเข้ากรอบไม่ได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวตลอด เก้าสิบ นาทีก่อนพ่ายแมนเชสเตอร์ยับเยิน สามศูนย์ จนทำให้นูโน่ อาสเปริโตซันโตโดนปลดอย่างไรก็ตามปราการหลังทีมชาติฝรั่งเศสอยู่ในสนามซดเกลือกับอตาลันต้าได้แค่ สามสิบแปด นาทีเท่านั้นก็มาล้มเจ็บซ้ำอีกหนทั้งๆที่ไม่ได้ถูกใครเข้าประทะจนไม่อาจเล่นต่อไหวนะครับและเดินออกจากสนามให้เมสันกรีนวูดลงเล่นแทนและที่สำคัญการเสียอดีตขุนพลทีมเรอัลมาดริดส่งผลให้อดีตกุนซือชาวนอร์เวย์ไม่มีทางเลือกนอกจากจะปรับหมากหวนกลับมาใช้ระบบแผงแบ็กโฟร์ตามเดิมซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นข่าวร้ายของปีศาจแดงอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะฮะหากวารานจะอดลงเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมลีกวันเสาร์นี้ไม่ได้รับรองว่าโอ้โหมีปัญหาแน่นอนขณะเดียวกันนะครับต่อให้วิกตอร์ ลินเดลฟเจ็บเล็กน้อยในช่วงซ้อมจนพลาดบินมาที่อิตาลีจะฟิตเต็มสูบลงบู๊กับเรือใบสีฟ้าได้แต่การมีเซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติสวีเดนลงมาเสียบแทนวารานก็ไม่น่าจะสู้ไว้ใจได้สักเท่าไหร่นักพร้อมกันนี้นะครับหลังเสียวารานไปแมนเชสเตอร์ก็เสียประตูที่สองให้กับอตาลันตาและเป็นประตูที่ยี่สิบสามในซีซั่นนี้แล้วที่ปีศาจแดงโดนคู่แข่งกระซวกตะข่ายในทุกรายการก็จะมีแค่นอริชซิตี้กับเลสเตอร์ซิตี้เท่านั้นสำหรับทีมในพรีเมียร์ลีกด้วยกันที่แย่กว่าจากการเสียประตูไปแล้ว ยี่สิบแปด ประตูกับ ยี่สิบห้า ประตูตามลำดับ ประเด็นที่สี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องรอทำสถิติต่อไป อันที่จริงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มเกมกับอตาลันตาได้ไม่เร็วเลยนะครับและออกจะเหนือกว่าเจ้าบ้านด้วยซ้ำไปในช่วงต้นแต่หลังจากดาบิด ดี กาก่อความผิดพลาดปัดลูกยิงของโยซิปอลิซิตไม่ดีพอจนบอลทะลักเข้าประตูไปจากสถานการณ์นั้นก็พลิกผันนะฮะเป็นทีมเมืองพิซซ่าที่เล่นได้ดีและอย่างน่าเกรงขามมากกว่า ยิ่งไปกว่านั้นแมนเชสเตอร์เสียราฟาเอลวารานไปเกมรับของพวกเขาก็เริ่มระส่ำระสายจนเสียประตูที่สองจนได้แถมน่าจะโดนคลำเป้ามากกว่านี้ด้วยซ้ำแต่แล้วในช่วงต้นเวลาบาดเจ็บนะครับทีมจากเมืองผู้ดีก็เดินเกมรุก บุกหวังสู้แชร์แต้มให้ได้และก็ทวงประตูได้สำเร็จจากพิษสงของโรนัลโดอีกตามเคย อย่างไรก็ดีนะครับหากเกมนี้โซชาพาทีมบุกมากำชัยได้แมนเชสเตอร์ก็จะชนะในรายการนี้ได้ทั้งสมัยใช้ชื่อเดิมยูโรเปียนคัพรวมทั้งนัดที่หนึ่งร้อยห้าสิบพอดีชนิดที่ยังไม่เคยมีสโมสรจากเมืองผู้ดีทีมไหนทำได้มาก่อนตัวเลขดังกล่าวถึงขณะนี้ยังมีเพียงแค่สามทีมเท่านั้นที่คว้าชัยชนะนะครับทะลุหนึ่งร้อยห้าสิบนัดก่อนแล้วนะฮะอันได้แก่เรอัลมาดริดบาเยิร์นมิวนิกและบาร์เซโลนา ประเด็นที่ห้าคริสเตียโนโรนัลโดรัวกระสุนแซงโอเลกุนนาร์โซชาแล้ว ซี อาร์ เซเว่น นะครับยังคงเป็นที่พึ่งของแมนเชสเตอร์ได้เสมอเขาเป็นตัวสาบของอตาลันตาอีกตามเคยหลังจากเกมแรกหัวหอกทีมชาติโปรตุเกสก็กระหน่ำยิงประตูให้กับปีศาจแดงเฮฮาด้วยสกอร์ สามสอง ก่อนหมดเวลาสิบนาทีและสำหรับนัดที่สองนะครับต้องเผชิญหน้ากับสโมสรแห่งศึกกัลโช่เซเรียอาส่วนหน้าพ่อลูกดกนะฮะก็ประสานงานกับบรูโน่ เฟอร์นันด์เพื่อนร่วมชาติได้อย่างเข้าอกเข้าใจกันโดยรับลูกตอกส้นไปเช็คบิลเจ้าถิ่นได้สำเร็จก่อนจบครึ่งแรกอึดใจเดียวเป็นประตูที่เสมอ หนึ่งหนึ่ง ทำให้กุนซือโอเลกุนนาร์โซชาได้ใจชื้นก่อนเดินเข้าโมง ต่อประตูดังกล่าวนับเป็นประตูที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดในถ้วยใบหูใบใหญ่สุดของกองหน้าในวัยสามสิบหกปีแล้วและเป็นประตูที่สี่ในรายการนี้ติดต่อกันที่เขากระทุ้งประตูให้กับปีศาจแดงในการลงเล่นรายการนี้สี่นัด อย่างไรก็ตามนะครับเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บโรนัลโดก็สร้างวีรกรรมให้กับอตาลันตาจำใจอีกหนหนึ่งจนได้เมื่อเขาเข็นบอลจากหน้ากรอบเขตโทษซัดตุงตะข่ายพาปีศาจแดงบุกมาแชร์แต้มด้วยสกอร์ สองสอง ได้สำเร็จจากผลงานที่ทำให้เลือดฝอยทองยังคงคำเป้าให้กับแมนเชสเตอร์ในทุกรายการเกินหน้าเกินตาเจ้านายชาวไวกิ้งสมัยค้าแข่งกับปีศาจแดงเรียบร้อยแล้วด้วยจำนวนประตูหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดประตูในการลงเล่นทุกรายการจากการลงสนามสามร้อยสามนัดขณะที่นายใหญ่ชาวนอร์เวย์มีสถิติซัดไปหนึ่งร้อยยี่สิบหกประตูในทีมอสูรแดงหลังจากที่ลงบู๊ทั้งสิ้นสามร้อยหกสิบหกนัดขณะเดียวกันโรนัลโดยังทำประตูในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับแมนเชสเตอร์ด้วยสี่เกมติดต่อกันอีกด้วยในการย้ายกลับคืนสู่สโมสรหนที่สองของเขาโดยขุนพลปีศาจแดงคนสุดท้ายที่ทำผลงานได้แบบเดียวกันกับโรนัลโดด้วยแก่โรสฟานนิสตลอยซึ่งฝากผลงานเอาไว้ในเดือนเมษายนในปี สองพันสาม แต่หากอดีตกองหน้าทีมชาติฮอลแลนด์ยิงได้ในถ้วยใบนี้ให้กับแมนเชสเตอร์เก้านัดติดต่อกัน นี่คือ ห้า ประเด็นร้อนแรงหลังเกมนะครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับบอกป๊อกคุณไม่ขึ้นแล้วนะฮะต้องขายมันทิ้งเล่นไม่มีใจเลยนะครับโอ้เล่นว่ามันขายขนมเว้ยพ่อแม่พี่น้องแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ